สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเรามาอัปเดตข่าวลือของ iPhone 14 Series กันนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเปิดตัวในวันที่ 7 กันยายนนี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวลือนะครับอัปเดตขึ้นมานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของสเปคนะครับเพิ่มเติมในบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับที่ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังรอรุ่น 14 Pro Max นะครับต้องพิจารณาในน้ำหนักให้ดีๆ ก่อนจะซื้อนะครับเพราะว่าถ้าเป็นไปตามที่ข่าวหลุดมาหนักโคตรๆนะครับ คือต้องใช้คำว่าหนักโคตรๆเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยเอาเรื่องจริงๆนะ รวมใส่เคสไปแล้วเนี่ย คือบอกได้คำเดียวว่าใครที่เป็นผู้หญิงนะครับอยากจะซื้อรุ่น 14 Pro Max เนี่ย จะต้องคำนึงถึงน้ำหนักให้ดีนะครับ น้ำหนักเนี่ยคือเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ จุดเริ่มต้นของข่าวนี้นะครับมันมาจากสื่อโซเชียลมีเดียของจีนนะครับก็คือเว็บเวยโบนั่นเองนะครับมันมีภาพหลุดนะครับเกี่ยวกับ spec sheet ของ iPhone 14 Series นะครับทั้งในเรื่องของ spec sheet ต่างๆ แล้วก็รวมถึงราคานะครับก็มีหลุดเป็นราคาจีนนะแต่ว่าตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้เป็นการ confirm 100%ว่านี่คือข่าวจริงๆนะครับมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสื่อแล้วก็ติดตาม iPhone 14 มาสักระยะใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องรายงานนะเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็จะเป็นรายงานจากทางฝั่งของประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวมันอาจจะตีๆกับทางฝั่งของยุโรปหรืออเมริกานิดนึงกับรายงานก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรอดูข่าวจริงๆวันที่ 7 กันยายนอยู่แล้วนะครับอย่างแรกเลยนะคือทางฝั่งของจีนเนี่ยในโบชัวที่หลุดออกมานะครับ iPhone 14 Max ตอนแรกเนี่ยที่มีการใช้ชื่อว่าเฮ้ยมันจะใช้ชื่อว่า iPhone 14 Max หรือเปล่าเนี่ยข่าวประเทศจีนเนี่ยบอกว่ามันจะเปลี่ยนชื่อเป็น iPhone 14 Plus แทนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไปตรงกับข่าวที่เคยมีรายงานไปเมื่อสักประมาณ 4 วันที่แล้วว่า Apple เนี่ยอาจจะมีการปรับชื่อของ iPhone 14 Max เนี่ยเปลี่ยนเป็น iPhone 14 Plus แทนนะครับก็ยังไม่ confirm ในจุดนี้นะเดี๋ยวเราค่อยรอดูกันอีกที แต่ว่าคลิปนี้ผมจะพูดว่าเป็น iPhone 14 Plus แทน iPhone 14 Max แล้วนะครับคือจะไม่พูดว่า iPhone 14 Max แล้วนะก็แปลว่าเข้าใจตรงกันนะครับข่าวลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซตนะครับเรื่องของจอแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็หลุดมาเหมือนตอนแรกเหมือนที่ผมเคยรายงานไปทุกประการเลยนะครับก็คือตัวธรรมดานะจะได้จอขนาด 6.1 นิ้วนะครับส่วนรุ่น Plus หรือรุ่น Pro Max เนี่ยจะได้จอ 6.7 นิ้วนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งในเรื่องของ sizing อย่างชัดเจนนะครับสำหรับรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Plus และ Max นะครับเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของแบตเตอรี่กันก่อนเลยนะครับแบตเตอรี่ของ iPhone 14 ธรรมดานะครับจะมีแบตเตอรี่นะครับความจุอยู่ที่ 3,279 มิลลิแอมป์อนะครับในรุ่น iPhone 14 ธรรมดานะก็ถือว่ามีแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับน่าจะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นจากเดิมนะครับส่วน iPhone 14 Plus และ iPhone 14 Pro Max นะครับจะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,325 มิลลิแอมป์อนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคือแน่นอนแหละใครที่ซื้อรุ่น Plus หรือรุ่น Max ไปเนี่ยมันก็จะใช้งานได้จบวันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone 14 Series ในปีนี้นะครับส่วน iPhone 14 Pro ธรรมดานะครับจะมีแบตเตอรี่น้อยสุดเลยนะใน line up ทุกตัวนะครับจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,200 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมรุ่น Pro มันมีแบตเตอรี่น้อยกว่ารุ่นธรรมดานะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากเพราะว่าในอดีตเนี่ยรุ่น Pro ก็จะมีแบตเตอรี่น้อยกว่ารุ่นธรรมดาคือมันเคยเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับแต่ว่ารุ่น Pro เองเนี่ยมันจะได้ชิปเซตตัวใหม่นะครับก็คือชิปเซต A16 Bionic ซึ่งแน่นอนครับมันมีความประหยัดพลังงานมากกว่านะครับได้แรมชนิดใหม่อย่าง LPDDR5 นะครับพวกนี้มันก็จะช่วยให้ตัวเครื่องประหยัดพลังงานได้มากขึ้นนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลกับในเรื่องของสเปคแบตเตอรี่มิลลิแอมมันมากนะครับแต่เอาเป็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะมีขนาดและความจุอยู่ที่ประมาณนี้นะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเลยนะครับก็คือในเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักของ iPhone 14 Pro นะครับจากเดิมเนี่ยน้ำหนักของ iPhone 14 Pro นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่204 กรัมนะครับแต่ว่าในโบรชัวร์ที่หลุดออกมาเนี่ยรุ่น iPhone 14 Pro เนี่ยมีน้ำหนักสูงถึง 215 กรัมนะครับคือหนักขึ้นไปอีกนะส่วน iPhone 14 Pro Max นะครับจะมีน้ำหนักที่สูงถึง 255 กรัมเลยนะโหคือหนักมากนะครับคือถ้าเราย้อนกลับไปตอน iPhone 13 Pro Max ในปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นนะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 230 กรัมซึ่งหลายคนก็บ่นกันแล้วว่าเฮ้ยทำไม Apple ทำโทรศัพท์ที่มีน้ำหนักหนักขนาดนี้นะครับ230 กรัมนี่คือหนักมากนะคือหนักกว่า Samsung Galaxy S22 Ultra เสียอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าหนักแล้วในปีที่แล้วนะครับปีนี้นะครับพี่ล่อไป 255 กรัมถ้าตามข่าวหลุดที่ออกมานะครับคือถ้ารวมเคสแล้วนะครับใส่เคสกันกระแทกติดฟิล์มยังไงก็ทะลุ300 กรัมแน่นอนนะครับและการที่คุณถือโทรศัพท์น้ำหนัก300 กรัมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันหนักนะคือมันไม่ได้เบาเลยนะครับคือแบบหลายๆคนนะครับอย่างเพื่อนผมเองเนี่ยที่ ใช้ iPhone 7 iPhone 8 หรือ iPhone 10 มาก่อนแล้วกระโดดไปใช้รุ่นที่เป็นพวก Pro Max เนี่ยหลายคนก็บ่นว่าน้ำหนักของ iPhone ที่เป็นรุ่น Pro Max เนี่ยคือมันหนักมากแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้ในการใช้งานคือถ้าเครื่องหน้าเขาอาจจะซื้อ Pro ธรรมดานะครับคือไม่จำเป็นว่าต้อง Pro Max อะเพราะว่านอกจากจอที่ใหญ่แล้วโอเคแหละจอมันใหญ่สะใจแต่ว่าน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยมันทำให้เราใช้งานได้ไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อ iPhone 14 Pro Max ผมอยากให้พิจารณาในเรื่องของน้ำหนักดีๆนะครับคิดดีๆก่อนนะคือถ้าใครเคยใช้รุ่น Pro Max มาแล้วนะครับคือเคยใช้มาก่อนแล้วรู้สึกรับได้กับน้ำหนักของมันเนี่ยก็โอเคจัดได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าบางคนเขาเคยใช้ iPhone รุ่นเก่ามาก่อนนะครับที่มันน้ำหนักมันไม่เกิน200 กรัมหรือใช้ Android นะครับที่ส่วนใหญ่น้ำหนักจะอยู่ประมาณ200 กรัมบวกลบนิดหน่อยนะครับ iPhone 14 Pro Max เนี่ยที่หนักถึง 255 กรัมเนี่ยอาจจะเป็นปัญหากับคุณก็ได้นะครับซึ่งเนี่ยก็จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อ iPhone 14 Pro Max นะครับหลายคนเนี่ยถามผมว่าทำไมไม่ซื้อตัวท็อปไปเลยนะครับคือผมจะบอกว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เนี่ยมันต่างกันแค่ขนาดตัวเครื่องนะครับขนาดหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่นะครับคือภาพรวมอื่นๆนะครับโดยภาพรวมเลยหลักๆเลยคือมันแทบจะเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ามันคือ Pro Series นะครับไม่ได้เป็นคนที่ชอบในเรื่องของโทรศัพท์ที่จอใหญ่อยู่แล้วนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยผมเลือกใช้ Pixel 5 ที่ตกรุ่นแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าขนาด sizing ของเครื่องคือมันกำลังพอดีแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยแค่150 กรัมเท่านั้นคือมันเบามากนะครับมันทำให้ผมมีความสุขในการใช้งานแล้วถ้าไปใช้โทรศัพท์ที่หนักแบบ 250 กรัมอ่ะมันก็รู้สึกอึดอัดในความรู้สึกของผมนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่เมื่อวานก่อนมีข่าวลือออกมาก็คือในเรื่องของราคานะครับที่หลุดเป็นราคาจีนนะฮะคือต้องบอกเลยว่าราคาจีนเนี่ยแพงมากเลยนะถ้าเอาตามที่หลุดออกมานะครับ iPhone 14 รุ่นเริ่มต้นนะครับมีราคานะครับอยู่ที่ 6,699 หยวนหรือถ้าตีเป็นเงิน US ก็จะอยู่ที่ประมาณ 971 เหรียญซึ่งแพงมาก <laughs> คือแพงแทบจะไปขี่ๆกับรุ่น iPhone 13 Pro ในปีที่แล้วแล้วนะครับคือมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยคือสำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็นไปได้ยากอะถ้าจะให้ iPhone 14 ธรรมดามีราคาสตาร์ทแบบ 971 เหรียญ คือผมยังรู้สึกว่ามันแพงไปนะครับ แล้วก็ข่าวนี้มันเป็นข่าวที่หลุดออกมาจากประเทศจีนอ่ะ มันยังคงมีความขัดแย้งกับสื่อตะวันตกอยู่นะครับ คือสื่อตะวันตกเองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับที่ผมรายงานไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่เขาบอกว่าในรุ่น iPhone 14 ธรรมดาหรือ iPhone 14 Plus เนี่ยอาจจะมีราคาเท่าเดิมนะครับ แล้วก็หรือปรับขึ้นก็คืออาจจะปรับขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คือไม่ได้ปรับเยอะเพราะว่า spec sheet อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกับ iPhone 13 ธรรมดานะครับส่วน iPhone 14 Pro Series นะครับไม่ว่าจะเป็น 14 Pro 14 Pro Max อาจจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้น 50 ถึง 100 เหรียญเท่านั้นนะครับแต่ว่าฝั่งจีนเนี่ยโอ้โหคือรุ่นสตาร์ทคือจะไปทะลุ 50,000 แล้วอะถ้าเป็น iPhone 14 Pro Max นะครับก็ถือว่าแพงมากๆถ้าเป็นไปตามข่าวลือจากทางฝั่งของประเทศจีนนะครับก็ผมยังไม่ฟันธงแล้วกันว่าราคามันจะเป็นฝั่งจีนหรือฝั่งยุโรปหรือฝั่งตะวันตกนะครับคือสื่อมันยังตีกันอยู่นะเวลานี้ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ในเรื่องของราคาผมอยากให้รอดูวันจริงเลยคือไม่ต้องรับข่าวเลยก็ได้นะครับคือรอดูวันจริงนะครับแบบจริงๆเลยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้ว Apple จะประกาศราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาที่ Apple ประเทศไทยจะขายเนี่ยเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันวันที่ 7 เลยเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับมันเหลือแค่ 2 วันเท่านั้นก็จะเปิดตัวแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของราคาเนี่ยตอนนี้สื่อมันตีกันอยู่ก็ช่างมันนะครับไม่ต้องไปฟังนะไปฟังข่าวจริงๆในวันที่ 7 กันเลยนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตในเรื่องของ Spec Sheet นะครับเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของน้ำหนักแล้วก็ราคาของฝั่งประเทศจีนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าววันนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับก็ถ้าอยากจะคอมเมนต์นะครับพูดคุยอะไรกันยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือสงสัยอยากถามอะไรก็สามารถ inbox มาในเพจนะครับหรือพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยถ้าผมรู้ผมจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ